ลงเรียงแล้ว เสร็จแล้วครับคุณแม่เชิญพักผ่อนครับเชิญครับ
เรียนทาง เฒ่าแก่ทั้งสองฝ่าย ในพิธีมงคลสมรสของคุณกุลวดีศรีอุบล คุณสศิพงษ์เอื้อวงชัยในวันนี้นะครับ ก่อนที่ จะได้ประกอบพิธีอย่างอื่น ในช่วงนี้จะเป็นพิธี บายศรีสู่ขวัญ ตามประเพณี เพื่อเป็นการสร้างขวัญเป็นการสร้างกำลังใจให้กับคู่บ่าวสาวที่จะได้กลายเป็นสามีภรรยากันตามประเพณี ในส่วนของตามกฎหมายก็เป็นส่วนที่บ่าวสาวต้องได้ปฏิบัติในวาระถัดไป แต่บัดนี้ กล่าวตัว กระผมผู้เป็นหมอสู่ขวัญอาจจะได้ขอโอกาสในการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญตามฮีตตามจารีตวิถีปฏิบัติของชาวอีสานที่สืบมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนในวาระนี้อันเป็นวาระมงคลสมรสของคุณกุลวดีศรีอุบลคุณสศิพงษ์เอื้อวงชัยซึ่งทั้งสองครอบครัวครอบครัวศรีอุบลครอบครัว เอื้อวงชัยจะได้กลายเป็นทองแผ่นเดียวกัน บัดนี้ ได้พี่น้องได้หันหน้ามายังทางพานบายศรีเพื่อร่วมในพิธีเป็นมงคลในวาระนี้ก่อนที่จะได้ปฏิบัติในวาระอื่น สุขมังเฉลิศลำฤทธิเดชลือซ่านาโคสดยอดย่านไตแก้วสวัสดีนองในข้องพุทธบาทคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ยกใส่เก่าย่อไว้ระหว่างเสียนขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระสงฆ์ขอบูชาคุณมารดาคุณบิดาไว้เหนือเสียงเกล้าขอบูชาบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพยดาเทพยดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลาย วันนี้ตัวผู้ขาอาจารย์แทนธรรมวงศ์สุโข ผู้เป็นศิษย์สืบทอดสัพพวิชาหมอพราหมณ์จากเจ้าคุณหลวงพ่อเจริญฐานายุโตจะได้กระทำราบาสีให้แก่ครูบ่าวสาวคุณกุลวดีศรีอุบลคุณสศิพงษ์เอื้อวงชัยในการละบัดนี้สืบต่อไปผู้ขา บ่าวสาวจับด้วยกันทุกช่วงบายศรี ลุกเลยลุกยืนขึ้นยืนเลย
ยิ้มหน่อยนะครับบ่าวสาวยิ้มนิดนึงนะครับ ยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อยครับ
ได้เตรียมตัวตั้งใจคู่บ่าวสาวนะครับได้ประนมมือในขณะที่พ่อพราหมณ์ได้ ประกอบพิธีสู่ขวัญเอิ้นขวัญก็คงใช้เวลาสักครู่หนึ่ง อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุสาธุสุ นันตุ พุนโตเยเทวาสังฆาสมากตาตุลา เทพยุดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งสุรสพม ตนทรงวิมานลือเดชพระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใจแสงพระจันทร์ขจรแยงผลพุ่งตนรัศมีหุง เวหา พระราหัวสุรินทราตนมืดฟ้า มุมมืดหนาทั่วเวหนตนทรงวิมานปราสาทในอากาศ กับขังขาวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ คือพญาทตาลถาพญาวิรุฬหาพญาวิรูปักขา พญากุเวรุลาเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพพยุดาเจ้าทั้งหลาย อันยายยังอยู่ทุกผู้ผาสตะบัวรพันจึงพร้อมกันมาถวายบานทั้งพญานาคราชควรฟังนาทีหลวงปวงกุมพัน และเหลียงลำตวนพร้อมพำจักขุวิญญาณตนทรงวิมานเยี่ยงพอ กาบทางพญายมราชเจ้าหอดาดีนางธรณีนอนแนบน้ำ ทุกเถื่อนทำนางน้อยเมฆาลาอันหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้อง เมืองคนในวังวนในยังน้ำทุกเถื่อนทำหินผา ใน ไพนาและยานกว้าง ขวางเขตพื้นแผ่นปฐพี โปกขรณีและยองยา ทั่วเมืองลามหามหิโคตรโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู้ตน สถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีล้านช้าง หลวงกว้างและหลวงฮีไตรลิพี เหนือผาไดผาด่าง กำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศห้องอาณา ขอเชิญเทพยุดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายตนปกปักรักษา ยังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเค้า ขอเชิญเทพยุดาเจ้าทั้งหลายตนปกปักรักษา ยังจตุปทาพระบาทภูน้ำลอดอาดหนองหันหลวง กับทั้งปวงเทพยดาเจ้าตนปกปักรักษายังบวรพระพุทธศาสนา ในขอบเขตขันธสีมา ขอเชิญเทพยุดาเจ้าเหล่าเทวา ตนปกปักรักษายังคงเขตสถานที่แห่งนี้ ขอเชิญท่านได้เสด็จเคลื่อนคานยาตราเสด็จลงมา เป็นสักขีพยานในพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับบ่าวสาว อันมีนางสาวกุลวดี ศรีอุบล นายศศิพงษ์ เอื้อวงศ์ชัย ในกาลบัดนี้ทุกท่านทุกองค์ ก็ข้าทูล สัพเพเทวา สากัจจัง อาราธนัง กโรมะ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, āvikkhitacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Āyācanakālo ayambhadantā. Āyācanakālo ayambhadantā. Āyācanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
พุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เสียง เสีย สี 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 เทียมพระพรบวร แว่นวิเศษอติเรกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลัง กโตโลกังสุขังพลัง อาวหาวิวโห ชัยมหามงคล วันนี้แม่นวันดี วันดีที่อมุตตโชค โต๊ะใบนี้แม่นโต๊ะไม้จันทน์ ขันใบนี้แม่นขันไม้แก้ว คุณนางและพ่อแม่ตกแต่งแล้วจึงได้แต่งพาขวัญ อยู่สลอนใส่ลายมีทั้งฝ้ายผูกแขน แหวนใส่ก้อยปัดห้อยสร้อยสังวาล มงคลการอันประเสริฐบุญแก้วเกิดนำพา วาสนาพาส่งให้ลูกหลานได้สมดังปรารถนา บุพเพบุญญาตาสันนิวาสธรรมุภาส แผ่ความดีบารมีอยู่ทรงเป็นยอดองค์ความเพียร ใจเสถียรมาพบพ้อนางน้อยนอกัลยาณี งามโสภีสีสะซ้อนเหนือเกียงอ่อนคมคำ มวยผมดำดูสะอาด มวยผมดำสีสง่า ได้นามว่านางสาวกุลวดีศรีอุบล บุญกุศลส่งอยู่ให้ได้พบคู่สมใจ งามสดใสเพิดแผ้วได้เจ้าบ่าวนามว่าสถิพงษ์เอื้อวงชัยนี่แล้วเป็นคู่แก้วทั่วขวัญ จบกระบวนถ้วนที่พวกน้องพี่ปีดา บุญนำพาวาสนาส่งอยู่บ่ได้มีหัวปู่ปัญญา ได้ภรรยาอันงามผ่องใสอ่องตองจัญญา บุญนำพาอนันต์เนตรได้ภิเษกมงคล ได้ไปอาราธนาเอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาด มานั่งสาดเอิ้นเชิญขวัญ อยู่สลอนใสลาย งามมงคลคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้สำเร็จดังคำกล่าวเว้าทุกสิ่งอัน ทั้งนายสสิพงษ์เอื้อวงชัย ผู้เป็นเจ้าบ่าวบุญจองนาวนำสู่ อีกทั้งยอดพระทู อีกทั้งยอดพระทูนางสาวกุลวดีศรีอุบล เสมอดังลาภยศสรรเสริญสุข ขอให้หลั่งเท มาอยู่ทุกเมื่อทุกกาล อยู่ทุกวันทุกยามจาบจิรัฐิติกาลเหิงยาวนานสืบต่อไปก็กูเทิน มาบัดนี้ เพื่อให้เป็นมังคละดีสีวิเศษปรารภเหตุ แห่งมงคลการมงคลการสมรสบ่หลีกลดประเพณี ได้กระทำราบาสีเพื่อให้เป็นมังคละเดียนประเสริฐ บุญแก้วเกิดสมภารจึงได้พากันขวนขวายหา อาหารมีหลายหลากสรรพภาพร้อมทุกสิ่งอัน มีทั้งผู้พันและหมากจีบ ว่าเอาวางหีบดาวนามาลาหอมพวงเฮาทั้งข้าวต้มกล้วยบายศรี มีทั้งไก่หน่วยดีเกี่ยวกอด มีทั้งกากุลาไก่โตผู้โอบแต่งใส่โตบสวยรวย งามอวยหวยเลิศแล้วเหล่ากอกแก้วใส่ผ้าขวัญ สาพระปาอาหารมีหลายหลาก หากได้มาประมวลมาแต่งใส่ผ้าป่าไว้เทิงเสื่อ ตั้งแม่นเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้า มาบัดนี้ก็จึงไปอาราธนาเอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาด มานั่งสาเดินเชิญขวัญ ว่ามาเด้อขวัญโอ้ มา ได้ยินวอนวนเอิ้นไวไวฟ้าวด่วนมาเด้อ ได้ยินวอนวนเสียงให้กล่าววอนวนเอิ้น ให้เจ้าเดินมาพี้เฮือนซานบ้านพ่อแม่เฮาแน่มื้อนี้ พราหมณ์จึงได้ฮ้องเฮียกเอิ้นขวัญเจ้าไปอยู่ไส หรือเจ้าอยู่ทางใต้พื้นแผ่นปฐพี ขอให้ธรณีนั้นได้บอกมาจาเว้า ให้เจ้าขึ้นมาเว้า ให้เจ้าขึ้นมาว่า ขวัญเจ้าอยู่ฟากฟ้าบนเบื้องฝ่ายสวรรค์นะ ให้เจ้าฟ้าวด่วนดันตัดฟ้าวาโยมาเด้อ ให้เจ้าเร็วพลันลงด่วนถึงสถานที่ หรือมีชลธี น้ำลำธารให้ไหลผ่านขวัญเอ๋ยขวัญเจ้ายาสู่ยานลอยคำตะฟังชนหกก็ให้มนป่าใหญ่พงหนามาเด้อมีผู้ผาเขาสูงมืดมุงขวางกัน ให้เจ้ายับหินก่อนได้ยินวอนวอนเอินให้เจ้าดวนมาเด้อแดดออกให้เจ้าส้นห่มบุกฝนตกให้เจ้าส้นห่มว่าฝนตกเศร้าเจ้าจังยางมาเด้อเดินตำทางเดียงดังเดียงดังมาบ้านเจ้าหมู่เฮาอย่าไปมัวเมาเสือมาเด้อมันสีคำตาเว้นลงต่ำต่ำตะเว้นคำคอยคอยขวัญสองเจ้า ให้เต้ามาว่ามาดู ขวัญเอ้ย นาง ให้ขวัญเจ้านี่นั้นมากินสิ้นป่าโตทอข้อนาคให้ขวัญเจ้านี่นั้นมา กินสิ้นป่าปากโตทอข้อเฮือ ให้ขวัญเจ้านี่นั้นมากินสิ้นป่าเสือโตทอข้อมา บาดว่าฮอดเดือนหาฝนตกลงมาอยู่จีจนขวัญเจ้านี่ยับสิไปอยู่สนใจข้าเฮือนไต่ปองรอผู้ใดดี ขวัญเจ้านี่จะไปยืนยืดยื้อขันเฮือนเยาแม่นผู้ใด นาง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ ว่าแล้วมือกาบจึงได้บายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคล บุญคุณดีงามดูอาจผูกแขนลาดเอาขวัญว่ามาเยอะ คันว่าผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญ นางสาวกุลวดีศรีอุบลนายสัสิพงษ์เอื้อวงชัยนี่นันมาเยอะคันว่าผูกเบื้องขวา ขอให้ขวัญนางสาวกุลวดีศรีอุบลนายสัสิพงษ์เอื้อวงชัยครอบครัวญาติพี่น้องนี่นั่นอยู่มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคนมาสู่ผู้สู่คนก่อกูเถืนว่าแล้ว มาตั้งแต่ในมือนี้นี่เมื่อนา ขวัญพวกเจ้าอย่าได้ถอยซาเสียสี ขอให้ขวัญคู่บ่าวสาว คือนางสาวกุลวดีศรีอุบลนายศศิพงษ์เอื้อวงชัยขอให้ทั้งสองนี้มีตั้งแต่อายุวันนั่งให้เป็นคู่เคียงสองให้ปองดองหักหออยู่น้ำพอคุณเฮือนหลายปีเดือนให้เจ้าได้ลูกน้อยทั้งข่อยขาและเงินคำมีผู้นำเงินล้านมีผู้ให้บ้านหลังงามผู้มีนาคำพันให้มีหมูหมาเป็ดไก่สางมาและงัวควายนอนตื่นสวยให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้านให้อย่ามีศัตรู ให้มีผู้ซอยสู้ซอยหาบมีทรงลาบเนืองน้องได้เข้าของเต็มอ่างให้เจ้านางเป็นเศรษฐี ให้สองเจ้านี้มีคู่ทั้งสองให้ทั้งสองอยู่ถาวร ยามกินนอนอย่าอดอยากของเหลือหลากโภชนาอาหารมีลูกหลานเต็มเหลือหลากอย่าอึดอยากแนวใด ให้ไปไว้ขันมาคองให้ได้ทองสินธรรมจมมั่มมั่มบายพระเจ้าให้เป็นพ่อเฒ่าและแม่เฒ่าทั้งสอง ให้ทั้งสองข้องคู่หักยืนนานตาบจิรัตถิติการเหิงยาวนานสืบต่อไปก่อกูคืน นะว่าแล้วตั้งเหตุตั้งแต่ในมือนี้นี่เมื่อนาพวกเจ้าอย่าได้ถอยซาเสียสี ให้พวกเจ้าถือไม้เท่ายอดทองถือกระบองยอดเพชรให้พวกเจ้ามีลูกเต็มบ้านลานเต็มเมืองความเครื่องอย่าได้พอให้พวกเจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั้น มันให้พวกเจ้ามันปานงามเขากวางมัน ให้เจ้ามันปานข้างหมูถอเคลื่อนมันให้เจ้ามันปานเพื่อนสางหงมันให้เจ้ามันปานตุงสางล้อมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานก้อนหินลาดสูงเทียมอาจเขาสมิน ใหญ่เพียงต่อควันเจ้าอย่าได้หักใหญ่เพียงหลักควันเจ้าอย่าได้กล อย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เก่าเสียสี ให้ขวัญคู่บ่าวสาว นางสาวกุลวดีนายศศิพงษ์ทั้งสองนี้มีตั้งแต่อายุวันนัง มีสุขังหะลังขอให้ตั้งเที่ยงมัน ทั้งสองท่าน จงเจริญ ว่ามาเด้อ ขวัญคู่ โอม เด้อ ชยตุภวัง ชยมังคลัง สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณังรัตนานัง อานุภาเวนะ ปฏิจันตยานุภาเวนะ ชีวสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตภยา สัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัพเพจุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธิ โหตุ เต ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะ โย จามนาโป สักกุณัสสะโท ปาปะโห ทุสสินัง กันตัง สัพพพุทธา